อ่าสวัสดีครับครับผมวันนี้เรามาเที่ยวแคมปิ้งกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราอยู่กันที่
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ ภูธาราแคมปิ้งสระบุรีค่ะ
ครับ ครับผมจังหวัดสระบุรีเนาะวันนี้เรามาเที่ยวแบบเหมือนธารน้ำตกนะครับผมด้านหลังเราเนี่ยครับเป็นธารน้ำตกเล็กๆแล้วก็เดี๋ยวเรามากางเต็นท์ดูครับว่า จะเป็นยังไงแล้วก็วิวของเราจะเป็นยังไงบ้างนะครับติดตามกันครับ
เป็นไง ได้ แล้วก็มาดูวันนี้เรามีเมนูอะไรด้วยนะคะ
โอเคครับเดี๋ยวคอยดูเลยครับไปเลยเรามากางเต็นท์กันดีกว่านะครับ เริ่มจากนี่ก่อน ต้องสาวนะ พอ อ่าเรียบร้อยแล้วครับผมเสร็จแล้วเต็นท์เรา ใช้เวลาสักพักหนึ่ง นี่ครับ เหงื่อแตกเลย แล้วก็ แดดไม่ค่อยแรงครับวันนี้แต่ ก็ เหนื่อยใช้ได้ นี่เต็นท์หน้าบ้านเรา หน้าหน้าน้ำตกนะครับผม เดี๋ยวก็จัดของกันต่อนะครับ มีของในเต็นท์ที่นงที่นอนนะครับ ไปกันต่ออ่าโอเคครับผมตอนนี้เราจัด เต็นท์เรียบร้อยแล้วครับก็เซตกันเรียบร้อยแล้วมีโต๊ะมีเก้าอี้อะไรวางพร้อมครับตอนนี้เราก็กำลังจะหุงข้าวนะครับเพราะว่าหุงข้าวมันใช้ระยะเวลานานใช่ไหม ต้อง
ต้องสักพักหนึ่ง
หุงไว้ก่อนนะครับจะได้พร้อมกิน ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสองนะครับ แดดก็เริ่มออกแล้วครับก็อากาศ ค่อนข้างร้อนนิดนึงนะฮะก็มีพัดลมช่วยสองตัว เพื่อบรรเทาความร้อนนะครับ
เรา ไม่ตูดแล้วเนี่ย
รู้สึกว่ามีกลิ่นไหม้ออกมาจาก
ใช่เหรอ
ข้าวนะ <laughs> รู้สึกกลิ่นกลิ่นไหม้ปะ
ที่อยากคนอ่ะ
เหรอ เออ
ไม่หรอก
โอเคครับเดี๋ยวเราก็นั่งพักผ่อนกันสักพักหนึ่งก่อนเดี๋ยวดูว่ามีกิจกรรมทำอะไรกันบ้างนะครับติดตามกันนะครับ อ่า ครับผมตอนนี้นะครับเป็นเวลาประมาณ บ่ายสามครึ่งครับผมตอนนี้เราก็เมื่อกี้เราก็กินข้าวแบบว่านิดๆหน่อยๆครับเป็นออเดิร์ฟครับข้าวไข่เจียว
สามครึ่ง ใช่
ลองท้องมันครับแล้วก็มานั่งชิลๆ ตอนนี้ก็แดดแดดร่มลมตกนะครับ อากาศกำลังดีนะครับผมไม่ร้อนมากเหมือนตอนช่วงประมาณบ่ายสองนะครับตอนนี้อากาศกำลังดีแล้วแล้วก็ สบายๆครับนั่งชม น้ำไหล
ดูคนอื่นเลย
<laughs> ดูคนอื่นเล่นน้ำครับ ตอนนี้เป็นวัน วันศุกร์ครับวันศุกร์ ก็มีคนค่อนข้าง
เยอะนะ
เยอะนะถ้าเทียบกับวันศุกร์นะวันธรรมดา
ใช่เขาจำกัดคนเข้าเนาะ ที่เรามาเขาเช็คชื่อด้วย
ใช่ครับใช่ ใช่ใช่ตอนตอนที่เราเข้ามาเมื่อสักครู่นะฮะตอนประมาณ เที่ยงบ่ายๆนะครับ ก่อนเข้าเนี่ยเขาจะถามก่อนนะครับว่า ชื่ออะไรจองไว้ไหมนะครับจะมีด่านก่อนนะครับแล้วก็ถึงจะปล่อยให้เข้ามานะครับแล้วก็เข้ามาก็ไปจับจองพื้นที่กันได้ครับ ก็พี่เขาก็บริการดีนะครับต้อนรับดีก็เคลียร์พื้นที่สะอาดครับ ตอนนี้ก็ นั่งชิวๆกันไปครับเดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวว่าเราจะไปเล่นน้ำกันเนาะ
ใช่สักสี่โมง
เออ
นิดๆเนาะ
แล้วจากนั้นเราก็ค่อยมาทำอาหารกันอีกรอบนะครับผม
ใช่
นี้ก็ชื่นชมกับบรรยากาศไปก่อนนั่งพักเหนื่อย โอเคนะครับ แล้วไปกันต่อ ได้เวลา เล่นน้ำก็ต้องผ่านตรงนี้อยู่ดี ระวัง บรรยากาศชิลๆนะครับผม ริมธารน้ำตก สงบ ไหม
คนเยอะไอ้คนมากางเต็นท์เยอะนะแต่ว่าเล่นน้ำอะไม่ได้เยอะ
<laughs> เออ คนเล่นน้ำก็ ไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ว่า
ส่วนมากก็เป็นเด็ก
คนกางเต็นท์ก็
เป็นอะไร
เกือบ เกือบริมหมดเลยเนาะ ตอน
ปูนก็มี
ตรงไหน
ลานปูนอ่ะ
อ๋อ
เห็นมีคนมากางเพิ่ม
ก็นับนับอยู่ก็แบบ เกินสิบเนาะ
เออประมาณยี่สิบอะได้อยู่
เกิน อืมเพราะว่า อ่าที่เนี่ยค่อนข้างจะยาวครับกลางกลางได้หลายเต็นท์อยู่ ริมน้ำ น้ำเย็นสบาย
น้ำแรงด้วย
อืมน้ำแรงน้ำเยอะด้วย มีอีกแอ่งหนึ่งครับอยู่ตรงโน้นนะที่ว่าแบบว่าเป็นไฮไลท์ที่หนึ่งแต่เราไม่ได้ไปเพราะว่า
เต็นท์เราอยู่แถว
เต็นท์เราอยู่ตรงนี้ก็ไม่อยากทิ้งของไว้นะครับก็เล่นหน้าเต็นท์ตัวเอง น้ำใสครับ วันนี้เรากำลังจะมา เลาะเลาะตรงหน้าผาน้ำตกนะครับ ซึ่ง มีความสวยงามดีแต่ความลึกนะฮะ มันไม่สม่ำเสมอกันบางที่มันก็ลึกเขาบอกท่วมหัวบางที่ก็แค่เอวนะครับ เดินเลาะเลาะกันไป ปัญหาคือ ไม่ได้กลัวจมกลัว กลัวกล้องกลัวกล้องจมอย่างเดียวครับโอ้ย สวยดีฮะ น้ำเย็น เลาะไปเรื่อยๆครับ เฮ้ยน้ำแรง ตรงนี้อย่างแรงเลยอะ แล้วแหละ แถวฟองๆนี่แหละ <laughs> เห็นไหมเห็นไหมอยู่ดีมันก็ลึก แล้วมันก็สูง มายืนตรงนี้ยืนตรงนี้ใกล้ๆกัน
ไม่เห็น
นี่อยู่ตรงนี้พิงเอาหลังพิงเลย อากาศกำลังดีครับตอนนี้ประมาณน่าจะสี่โมงครึ่งแล้วเนาะ
ใช่สี่โมงครึ่งพอดีเลย
เออสี่โมงครึ่งพอดีเลย ก็น้ำแรงมากข้างหลังเราโหเย็นสบายนะครับ เออเดี๋ยวว่าเลาะๆมาน่ากลัวหน่อย ลึกบ้างตื้นบ้างฮะแต่น้ำมันแรงอยู่ สบาย สวยงามครับผม อากาศดี
เย็นมากเลยดูสิดูคลื่นสินี่เห็นปะ
เป็นฟองเลย เรามีเนี่ยครับต้มยำไก่นะครับ ไข่เจียว แล้วก็ คอหมูย่างนะครับ เสร็จแล้ว นี่ กินครับ ดื่มด่ำกับบรรยากาศไปด้วยด้วยอาหารเย็นมื้อค่ำของวันนี้นะครับ มากินข้าวกัน อ่า Good morning อรุณสวัสดิ์นะครับผม ตอนนี้เช้าแล้วเจ็ดโมงนิดๆนะครับ เมื่อคืนนอนเป็นไงบ้างครับ
เย็นดี
ฮะ
เย็น
เมื่อคืนอากาศเย็นเหรอ
อืมรู้สึกเย็นนะ
ก็มาเย็นในช่วงดึกๆอะครับเที่ยง
คิดว่าฝนตกตลอดเลยอ่ะ
เพราะว่าเสียงน้ำไง
อืมก็คิดว่าฝนตกตลอดแล้วนอนอยู่
เสียงเสียงน้ำตกด้านหน้าใช่ทำให้รู้สึกว่าเหมือน <laughs> เหมือนสะดุ้งว่าเอ๊ะมันตกหรือเปล่า แต่ก็ไม่ใช่ อ่าโอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราก็ตื่นก็ ให้ให้แม่ครัวเราทำอาหารเช้ากัน ไม่เคยไม่ยอมลุกลุกลุกสักทีเลย นะครับ เดี๋ยวไปดูอาหารเช้าของพวกเรากันว่ามีอะไรบ้างนะนะ เร็วลุก อ่าตื่นเช้ามาเราก็ออกจากเต็นท์แล้วก็เจอวิวแบบนี้นะครับ นี่บรรยากาศยามเช้า หน้าเต็นท์ของพวกเรานะครับผม เรียบร้อยแล้วครับผมอาหารเช้าของเราเสร็จแล้ว นี่มาดูหน้าตาอาหารเช้าของเรากัน วันนี้เป็น breakfast ใช่ไหม <laughs> นะครับอาหารเช้าขนมปังไข่ดาวไส้กรอกแล้วก็กาแฟดริปนะครับ อันนี้ขนมปังชุบไข่ อันนี้ขนมปังแนบกระทะ แล้วก็กาแฟดริปครับผมโอเคเรามากินอาหารเช้ากันนะครับ ไป
ในอารมณ์ที่อ่อนไหว หัวใจ พลันเบิกบาน
โอเคครับผมจบทริปที่สระบุรีแล้วนะครับผม
ใช่ค่ะ ที่นี่นะคะ Phutara Glamping นะคะ
ครับผม ค่ากางเต็นท์สองร้อยบาทนะครับ แล้วก็ค่าไฟอีกหนึ่งร้อยบาท
ร้อยบาทใช่ค่ะ
ครับผมเมื่อคืนเป็นยังไงบ้างครับผม
ก็หลังเที่ยงคืนนะคะ อากาศก็เย็นสบายดีค่ะ นอนหลับสบาย
ครับผม ก็ใครจะมาก็พกพัดลมมาด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าช่วงค่ำอะค่ะ
เออ
มันก็จะมีความอบอบอ้าวนิดนึงเนาะอากาศยังไม่เย็น
ใช่ครับ มามาเย็นกับช่วงดึกๆหน่อย ก็โอเคครับ ก็ที่นี่ก็น้ำใสไหลเย็นนะครับ น้ำแรงนะครับดูน้ำข้างหลังเรา น้ำอย่างแรงนะครับ เย็นสบายนะครับผมบรรยากาศดีครับผม แล้วก็มีจุดกางเต็นท์ริมริมน้ำเนี่ยหลายจุดเลยรองรับได้หลายที่
ใช่ แต่ก่อนมาต้องจองเนาะ
ใช่ครับต้องจองนะครับ ก็เข้า Facebook เขาไปจองกันได้นะครับผมค่ามัดจำจองนะครับ แค่ร้อยเดียวครับ แล้วก็มาจ่ายหน้างานอีกสองร้อยบาท ถ้าเพิ่มไฟก็ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นประมาณสามร้อยบาทนะครับผม ห้องน้ำสะดวกสบายนะครับผมก็คลิปนี้ของพวกเราก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบพวกเราก็ช่วย
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย